สวัสดีครับ ท่านผู้ชม คุณครู เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องๆ วันนี้มาเล่าข่าวเชิงความรู้ทางวิทยาศาสตร์ครับ เพื่อนเพื่อนคงรู้หนูนี้ หนูเดอร์เมาส์เป็นหนูยักษ์อายุ2 ล้านปีนะครับ มีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิล หากเป็นซากที่สมบูรณ์ของสัตว์ชนิดนั้นๆ ก็นับเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาวิจัยอย่างมาก แต่บางครั้งก็พบเพียงส่วนซากที่ทำให้นักวิจัยต้องอาศัยเทคนิคทางวิทยาศาสตร์เข้าช่วยสร้างให้เป็นรูปร่างหน้าตาที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งการสร้างใหม่มีแนวโน้มที่จะมีบทบาทสำคัญในการวิจัยในอนาคต
เมื่อเร็วๆนี้ นักศึกษาจากวิทยาลัยแพทย์ฮักยอสในอังกฤษได้สร้าง แบบจำลองดิจิทัลครั้งแรกของกะโหลกศีรษะหนูดอร์เม้าส์มีลักษณะคล้ายกระรอกจิ๋ว แต่ฟอสซิลหนูโบราณตัวนี้กลับมีขนาดใหญ่มหึมา และอาศัยอยู่บนเกาะซิซิลีในอิตาลีเมื่อ2 ล้านปีก่อน นักวิจัยประเมินว่าหนูที่สูญพันธุ์ไปนานและมีขนาดใหญ่นี้ จะดูมีขนาดเท่ากับแมวตัวหนึ่ง โดยกะโหลกศีรษะที่สร้างขึ้นใหม่เป็นดิจิทัลมีความยาว 10 เซนติเมตร ขอขอบคุณข้อ มูลข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ และฝากติดตามข่าวสารผ่านช่องอนุบาลสงขลาทีวี ของโรงเรียนอนุบาลสงขลาค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเชิญพบกับครูเวรประจำวัน คุณครูวิลาวันศิลสันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะลูกๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีภาพนี้ให้ดู นะคะใครรู้จักบ้างภาพนี้ค่ะ เหลืองๆมีตัวอักษรสีแดงพื้นสีเหลืองตัวอักษรสีแดงมีคำว่าเจลูกๆทราบไหมคะว่าภาพนี้เป็นภาพที่เกี่ยวกับเทศกาลอะไรคะช่วงนี้
เจ
เจ
เจก็คือเทศกาลกินเจใช่ไหมลูก เทศกาลกินเจนะลูกนะเดี๋ยวให้ดูก่อนตรงนี้ธงเนี่ยมันจะมีอยู่2ประเภทก็คือธงนี้ลักษณะแบบนี้เรียกว่าธงราวนะคะแล้วก็ธงแบบนี้ก็จะปักทั่วไปนะคะเดี๋ยวเรามาทราบกันนะคะว่ามันมีความหมายและสัญลักษณ์อย่างอะไรบ้างนะคะ แล้วทราบไหมลูกว่าเทศกาลกินเจเนี่ย จัดกันยิ่งใหญ่มากเลยและมีชื่อเสียงโด่งดังไป ทั่วเลยนะคะก็ถือว่าเป็นที่รู้จักกันคนต่างประเทศเขารู้จักกันนะคะเทศกาลกินเจที่จัดได้ยิ่งใหญ่มากที่สุดอยู่ที่ภาคใต้ของเราทราบไหมคะว่าจังหวัดนั้นคือจังหวัดอะไรลูกๆทราบไหมคะ ทราบไหมคะในห้องส่งทราบไหมลูก จังหวัด
ภูเก็ต
ภูเก็ตเก่งมากเลยค่ะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูมีคลิปการจัดเทศกาลกินเจที่จังหวัดภูเก็ตมาฝากค่ะเราไปรับชมกันค่ะเชิญค่ะ เทศกาลกินเจของจังหวัดภูเก็ตนะคะโอ้แล้วถ้าเรารู้แล้วก็น่ากลัวนะลูกนะลูกๆอย่าที่ไปทำนะคะที่เอาเหล็กแหลมทิ่มปากอย่างนี้นะคะเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์คนที่ทำตรงนั้นจะต้องผ่านพิธีกรรมของเขานะคะเรียกว่าผู้ แบบคล้ายๆผู้เข้าทรงนะคะทรงเจ้านั่นเองนะคะทีนี้เทศกาลกินเจเนี่ยจริงๆก็เริ่มมาแล้วนะลูกนะตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมจะไปสิ้นสุดที่วันที่ 25 ตุลาคมนะคะถือว่าผ่านมาแล้วประมาณ 5 วันนะประมาณนั้นได้นะคะรวมทั้งหมดจะมีทั้งหมด 9 วันแต่บางคนนี่อาจจะกินล้างท้องไปแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมนะคะล้างท้องหมายความว่าอย่างนั้นก็คือในเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะถึงเทศกาลกินเจจริงๆประมาณ 1-2 วันเพื่อให้ร่างกายนั้นปรับสภาพได้ดีทีเดียวนะคะทีนี้เรื่องของการกินเจลูกคำว่าเจเนี่ย ในภาษาจีนทางพระพุทธศาสนาหมายถึงอุโบสถหรือการรักษาศีล8นั่นเองนะคะของศาสนาพุทธนิกายมหายานนะคะจะมีการรักษาอุโบสถศีล ไม่บริโภคอาหารหลัง เที่ยงวันนะคะ โดยตามหลักของศีล8ข้อนะคะและไม่บริโภคเนื้อสัตว์ เพื่อเป็นการไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ ทีนี้และอีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ว่ากินเจไปด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้ทำไมต้อง กินเจ และกินเจนั้นมีประโยชน์อย่างไรคุณครูสรุปคร่าวๆให้ฟังนะคะประโยชน์ของการกินเจอันที่หนึ่งนะลูกประโยชน์ของการกินเจอันที่หนึ่งก็คือเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น เพราะอาหารเจถือว่าเป็นอาหารชีวจิตอย่างหนึ่งนะคะช่วยปรับสภาพร่างกายให้สมดุล ล้างพิษในร่างกายนะคะรวมถึงช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คนจีนเชื่อว่าเนื้อสัตว์เป็นหยิน และผลไม้เป็นหยางนะคะโดยธรรมชาติคนเราเนี่ยมักทานเนื้อสัตว์มากกว่าผักผลไม้เพราะฉะนั้นการงดทานเนื้อสัตว์ก็จะเป็นการปรับสมดุลให้ร่างกายหยินหยางสมดุลกันนั่นเองนะคะต่อไปก็เพื่อเป็นการทำบุญการกินเจเป็นการทำบุญนะลูกเพื่อชำระล้างจิตใจให้สะอาดไม่เบียดเบียนสัตว์โลกทำให้จิตใจเราผ่องใสมากขึ้นนะคะต่อไปเพื่อละเว้นกรรมนะคะข้อที่3เพื่อละเว้นกรรมนะคะ เพราะว่ากรรมที่เกิดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแน่นอนเป็นสิ่งไม่ดีนะคะหรือแม้กระทั่งการจ้างฆ่าสัตว์นะคะเพื่อการบริโภค ทีนี้เมื่อเราทราบว่า เป็นการงดบริโภคเนื้อสัตว์เป็นการช่วยชีวิตสัตว์นับพันนับหมื่นเราก็จะช่วยลดกรรมของเราได้ด้วยนะคะ ทีนี้คุณครูมีภาพที่เกี่ยวตรงนี้เรื่องของ สมมตินี่เป็นธงแล้วกันนะคะแล้วก็ปริ้นออกมาก็เป็นภาพธงนะคะเป็นธงเจ เราจะเห็นว่าเจหรือใจก็หมายถึงการ ของที่ไม่มีคาวนะคะแล้วก็มีตัวอักษรสีแดงตัวอักษรสีแดงเนี่ยเป็นความหมายถึงเรื่องของความเป็นสิริมงคลส่วนพื้นสีเหลืองนะคะพื้นสีเหลืองก็จะหมายถึง ศาสนาพุทธนั่นเองนะคะ นอกจาก การไม่รับประทานเนื้อสัตว์แล้วยังห้ามกินอะไรอีกบ้างลูกๆทราบไหมคะว่า เราไม่ได้งดเนื้อสัตว์อย่างเดียวนะคะคนที่กินเจนั้นจะต้องงด ผักที่มีกลิ่นฉุน5อย่างด้วยนะคะผักที่มีกลิ่นฉุน5อย่างนั้นมีอะไรบ้าง1ก็คือกระเทียมการกินกระเทียมรับประทานกระเทียมเข้าไปเนี่ยไม่ดีต่อหัวใจนะคะหอมใหญ่หอมแดงหอมขาวหรือต้นหอมเนี่ยไม่ดีต่อไต หลักเกียวเป็นผักของจีนมีลักษณะคล้ายกระเทียมโทนนะคะไม่ดีต่อม้าม กุยช่ายไม่ดีต่อตับ และใบยาสูบไม่ดีต่อปอดเมื่อเราสูบเข้าไปนะคะ นอกจากผัก ที่มีกลิ่นฉุนแล้ว ไม่ควรระหว่างเราไม่ควรรับประทานอาหารต่อไปนี้ระหว่างกินเจด้วย นั่นก็คือพวกนม ก็งดนะคะ เนย น้ำมัน และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ นอกจากนั้นเป็นพวกอาหารรสจัด เช่น เผ็ดจัด เค็มจัด หวานจัด เปรี้ยวจัดก็งดนะคะ เครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ทุกชนิดงดหมดค่ะ ใครที่กินเจอย่างจริงจัง การรับประทานอาหารจะต้องไม่ปะปนกับคนที่ไม่ทานเจ และจะต้องทานอาหารจากคนที่ปรุงที่กินเจด้วยกันเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแม้จะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากสำหรับคนทานเจ แต่ถ้าเราได้ลองทานเจแล้ว ก็จะดีต่อสุขภาพนะคะ ยิ่งถ้าเราได้ออกกำลังกายด้วย แน่นอนเลยค่ะ หุ่นจะสวยหล่อ perfect นะหน้าตาก็จะสดใสนะคะ วันนี้ก่อนที่เราทั้ง3นะคะ จะ ไปก่อนวันนี้พบกับเราเพียงแค่นี้ก็จะเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆ จากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/7 นะคะ ขอเชิญชมคลิปค่ะสำหรับพวกเราก็พบกับพวกเราแค่นี้นะคะลูกนะ สวัสดีค่ะ
เล่เข้ามาเล่เข้ามาแหนมสดๆจ้า
ร้านนี้ฉันเคยซื้ออร่อยมาก แถมเก็บได้นานอีกด้วย
เราถามเขาดีกว่าว่าทำยังไง
นั่นสิ
ว่าแต่แหนมเนี่ยทำไมถึงเก็บได้นานเหรอคะยาย
มันเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านนะหลาน
ภูมิปัญญาคืออะไรเหรอคะ
ภูมิปัญญาพื้นบ้านคือความรู้ที่ชาวบ้านได้มาจากบรรพบุรุษน่ะ งั้นเดี๋ยวยายจะพาหลานๆไปทำแหนมนะจ๊ะ
จ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวัฒน์แก้วทองเลขที่ 10 ชั้นป .5/7 ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชุติการด้วงคดเลขที่ 2 อยู่ชั้นป .5/7 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพนธรประไทยรักษ์เลขที่ 11 อยู่ชั้นป .5/7 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพนิชยาจีราพันธ์เลขที่ 3 อยู่ชั้นป .5/7 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพนิตาบุญสุขเลขที่ 23 อยู่ชั้นป .5/7 ค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนิติธรเขียวหอมครับเลขที่ 15 อยู่ชั้นป .5/7 ครับ
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอภูมิปัญญาพื้นบ้าน การทำแหนมเห็ดนางฟ้า เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ส่วนผสมของแหนมเห็ดนางฟ้า 1. เห็ดนางฟ้า 1 กิโลกรัม 2. เกลือ 20 กรัม 3. ข้าวเหนียว 100 กรัม 4. กระเทียมสับละเอียด 100 กรัม 5. พริกขี้หนูตามต้องการค่ะ
ขั้นตอนการทำ 1. ล้างเห็ดนางฟ้าให้สะอาด ฉีกเป็นเส้นเล็กๆ 2. นำไปนึ่ง ใช้เวลา 3-5 นาที จากนั้นบิดน้ำออกจากเห็ด 3. ใส่เกลือ ข้าวเหนียว กระเทียมสับ ลงไปในเห็ด และคลุกเคล้าให้เข้ากัน 4. นำไปใส่ถุงพลาสติก ทำให้กลายเป็นรูปสามเหลี่ยม รัดยางให้แน่น ถ้าชอบรสเผ็ด ให้ใส่พริกขี้หนูลงไป ตามต้องการ
เก็บไว้ที่อุณหภูมิห้อง 2-3 วัน ให้แหนมมีรสเปรี้ยว แล้วเก็บใส่ตู้เย็น สามารถเก็บไว้รับประทานได้นานถึง 1 เดือน
การทำแหนมเห็ดนางฟ้าเป็นภูมิปัญญาไทยที่นำผลผลิตมาจากการเกษตร ที่เหลือจากการจำหน่ายหรือรับประทานมาแปรรูปเป็นอีกผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ซึ่งสามารถเก็บได้ในระยะยาว และสามารถนำไปจำหน่ายได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Audio Jungle.